อ่ะบันทึกละ จะไปไหน จะไปไหน
<laughs>
กูชนหมดอะไม่รู้ว่าไอ้เหี้ย
ไม่ถ้าเราชนมันมันสามารถชนกลับได้ถูกปะ
เออ ทำไมจะไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหนมันจะไปไหนฮะจะข่าวว่าเก๋าเหรอมึงชนกูเหรอชนกูเหรอชนกูหนักเลยนะมึงจะไปไหนฮะ ไอสัตว์พอกูหนีนะไอสัตว์พอกูไม่ชนแม่งให้โอกาสกูได้กูก็ไม่ให้โอกาสมึงเหมือนกันไอสัตว์ มาเด้
เคนโด
ไอสัตว์ไล่ชนแม่งเลยส้นตีน
อ๋ออันนี้คือมันกฎหมายใช่ไหมถ้าเราชนมันมันชนเราได้
เออ เก๋าเหรอ
โอ้ย
โอ้ยเฮียเคนโด
เก๋าเหรอเก๋าเหรอเออเก๋าเหรอตำรวจเก๋าเหรอ
แม่งอะ
ลงลง
เอ้ยรู้มึงลงเองนะไม่รู้นะมึงลงเองนะ กูไม่เกี่ยวอัด GoPro แล้วมึงไม่ต้องมาอ้างอะไรกู ไหวเปล่าเอาไปต่อเราไปต่อกูชนต่อเด้อไปไหนไปไหนไปไหน มาเด้ไอ้สัตว์มาเด้ ปีนเฉยเลย เก๋าเหรอตำรวจเก๋าเหรอเออตำรวจเก๋าเหรอ ว่าไงว่าไง
พี่อยู่ไหนพี่
เออพี่ชนตำรวจอยู่ชนตำรวจอยู่
เส อ๋ออยู่แถวเดิมใช่ปะ
เออไม่ใช่ไม่ใช่
อยู่แถวไหนส่ง GPS ให้ผมผมกำลังไป
ไปดีกว่าพี่ไม่ต้องแกล้งมันแล้วปะ
ปั๊มเก่าปั๊มเก่าปั๊มเก่า
รถมันขับไม่ไปแล้วนะ
ที่เดิมใช่ปะ
เออปั๊มเก่า
โอเคโอเค
มันวิ่งมันวิ่งกับคนที่คนทางกันแหละ
อย่าร้องนะพี่บอกไว้ก่อนรอบนั้นเองชนพี่พี่ยังร้องเลยเองไม่ฟังอะไรพี่เลย พี่ขอเล่นคืนบ้างนะกัน โห
ไปรับตำรวจผู้หญิงข้างหลังพี่ไป เอ้ารถหายไปไหนวะ เอ้าอยู่ข้างหลังเฉยเลย พี่เซ็ง
เห็นมันวาร์ป
เอ้าแล้วตัวมันไปไหนวะ
อะไรของมันวะ
ตำรวจผู้หญิงอะวิ่งไปไหนไม่รู้ว่าเมื่อกี้
เดี๋ยวอุ้มเดี๋ยวอุ้ม อยู่ที่เดิมปะ
ไม่ผ่านมาไกลแล้วตอนเนี้ย
ครับเอ๊ะขับมาข้างหน้า
อืมไม่เมื่อกี้เขามาด้วยกัน เขามาด้วยกันสามคนเลยแล้วผู้หญิงตำรวจผู้หญิงลงก่อน
ไอสัตว์สงสัยความจำกูไม่ลืมแน่นอนกูบอกเลยรถควันชมพูคันนี้ รถสเลสเลย
ไหนพี่
มันวิ่งกลับไปคนที่คนทางแล้วตำรวจอะ